เป็นไงบ้างคะวันนี้แถลงข่าวคอนเสิร์ตพี่บอยก่อนค่ะ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมา เป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้เกียรติมาแบบเหมือนกับรับรู้ข่าวสารของผมแล้วว่าโอเคเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะมีปาร์ตี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้าครับผม
ครั้งนี้จะพิเศษยังไงบ้างคะแบบแบบธีม
กับธีมคอนเสิร์ต นิดนึงค่ะพี่มัน Survive the Heartbreak ยังไงคะพี่
ก็สำหรับคนที่ อกหักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ได้ด้วยเราไม่ได้แบบอกหักแล้วมันหมดทั้งชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ว่าเราอยู่รอดได้
จริงเหรอ
จริงจริงจริงครับ
เป็นธีมแบบปาร์ตี้คนโสดอะไรอย่างงี้ป่ะคะพี่บอย
ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
จริงๆอันนี้ส่วนตัวคนถามนะคะ
ส่วนตัวเหรอ
เพลงนี้มาแนวไหนยังไงบ้างพี่ไม่ได้แบบว่าเศร้า
ก็จะมีจะมีจะมีเพลงที่เราเอามาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับธีมของปาร์ตี้นะครับแล้วก็จะมีเพลงอกหักอย่างที่ทุกๆคนคุ้นเคยอยู่แน่นอนครับแน่นอน
แล้วถ้าไม่โสดมาได้ป่ะคะ
มาได้ครับมาได้ครับ
ก็ถามคนอื่นไปไหมล่ะจะได้ไม่โสดอ่ะ
อ้าวคอนเสิร์ตจะมีวันไหนคะพี่บอยจ๋าเอาฝากคอนเสิร์ตก่อน
เออฝากคอนเสิ ร์ต
คอนเสิร์ตวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผมที่ Central World Live นะครับข้างบนนี้เอง
ค่ะมีมี
นะครับผม
guest ไหมคะพี่
มี guest ครับมี guest แน่นอน guest สุดยอดทุกคนครับแล้วก็
แต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ยังบอกไม่ได้ครับเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
เกสเกสที่เป็นคนข้างๆหรือ
ประมาณประมาณกี่คน
คนนี้ไม่ใช่
เปล่า
guest แล้วล่ะครับ
วันนี้มาให้แสดงความยินดีด้วย
จะเดินหน้า จะเดินหน้าเลย
ค่ะ
วันนี้มาแสดงความยินดีด้วยดอกไม้มาให้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ ก็ยินดีกับคุณบอยด้วยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรห่างหายจากคอนเสิร์ตใหญ่ค่อนข้างนานแล้วก็แล้วก็ฟังเขาประชุมเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่อนข้างนานมากแล้วค่ะ รู้สึกว่าทุกคนทีมงานก็ตั้งใจรวมถึงเขาด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนมาค่ะ
ส่วนตัวให้กำลังใจพี่บอยยังไงบ้าง เดี๋ยวจะต้องแบบเรื่องเส้นเสียงเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีดูแลยังไงบ้าง
ถ้าเป็นเรื่องเพลงก็คงเป็นฝ่ายให้กำลังใจอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างเรื่องนี้เขาค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว
หรือว่างานเริ่มวันนี้เลยเพราะดนตรีมัน
ใช่แล้วว่าตอนนี้
มีเพลงไหนอยากฟังเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าส่วนตัวส่วนตัวพี่เจี๊ยบ
เออจากพี่บอยอะไรเงี้ยเพลงของพี่บอยอะไรเงี้ย
อืมจริงๆก็ต้องอยากฟังทุกเพลง <laughs> เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเพลงที่เขาแต่งเองอะค่ะแล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรทำนองเหรอ
อ่าเปลี่ยนแบบดนตรีให้มันเข้า
ให้มันแบบเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงอะค่ะ
เออเห็นพักหลังทั้งคู่ดูงานยุ่ง จริงหรือเปล่า
ใช
ใช
เห็นจะร่วม่เอ่อของร้านของตัวเองด้วย
่ ใช่ค่ะ
คนนี้เขาเป็นเจ้าแม่โปรเจกต์ครับ
เออ
ไม่ค่ะก็ทำงานเยอะแล้วก็ถ่ายละครเยอะแล้วก็มีร้านด้วยค่ะที่ที่ช่วยช่วยกันดูแลก็เลย
เยอะแยะมากมาย
จะไม่ค่อยได้แบบไปทำไปไหนอะไรกันเท่าไหร่ค่ะ
มีเวลาสวีทกันบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้างแบบมีเวลาแวบๆอย่างอ่าวันนี้ถ่ายละครเสร็จกี่โมงโอเคเดี๋ยวยังไม่ไปร้องเพลงนะเดี๋ยวกันไปกินข้าวกันก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ทานข้าวก่อนอะไรเงี้ย
แล้วยุ่งๆอย่างนี้ไม่ถามไม่ได้ก็เรื่องแบบ plan แต่งที่ว่าตอนนี้จะยังไงล่ะตอนนี้
ถามผมเยอะแล้วถามคุณเจี๊ยบมั่ง
อ่า
ต้องคืออยากอาจจะรอให้บ้านเสร็จก่อนนะคะอย่างที่บอกอืมก็ถ้าเกิด
ใกล้เสร็จหรือยังคะพี่เจี๊ยบค่ะ
ตอนนี้ก็แปดสิบแล้วเนาะ
ก็ทุบไปทุบไปก่อไปทุบไปอยู่อย่างเงี้ย
จริงๆก็ประมาณ
คือไอ้ที่ทุบนี่ไม่ถูกใจใครคะพี่เจี๊ยบหรือว่าพี่บอยคะ
จริงๆแล้วเจี๊ยบแบบไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะจะเป็นคุณบอยมากกว่า
นั่นไง
แก้แก้ตัวไหมคะ
คือจริงๆแล้วก็อยากให้มันออกมาดีเพราะว่า
อืม
เราทำมันมากับมือเนาะเราก็อยากให้มันออกมา
ถูกใจเยอะที่สุด
ชอบทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นก่อนหน้านี้มีคนแซวแบบช่วงที่ทำร้านกันวุ่นๆแบบว่า เหมือนเอาเงินไปลงทุนจนแบบว่าเงินที่เตรียมจะแต่งเออ
ตังสร้างบ้านหมดมา ก็มีส่วนก็มีส่วน
ก็มีส่วนเลยต้องจัดคอนเสิร์ตนี้
ต้องจากคอนเสิร์ตหาตังค์นิดนึงเออ
ใช่จริงๆเราก็เรื่อยๆอะค่ะมันเป็นในเรื่องของแบบมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบขยับก็จะขยับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
นอกจากรอเรือนหอแล้วมีแบบไปดูฤกษ์งามอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อ
เราไม่มีเลิกอะค่ะ
ใช่ไม่มีเลิกครับไม่ไม่ได้ดู
ก็แล้วแต่แบบเลิกสะดวก
คือตอนนี้รอให้บ้านเสร็จ
ใช่ค่ะถ้าเกิดบ้านนิ่งแล้วก็เจ๊ว่าทุกอย่างน่าจะ
บ้านน่ะนิ่งแต่เราอ่ะไม่นิ่ง
<laughs> ทุกอย่างน่าจะโอเคกว่านี้อะไรเงี้ยให้มันแบบว่าสงบเรื่องธุรกงธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ยังแบบว่ายังวุ่นๆอยู่
ใช่ เดี๋ยวเนี่ยหมดร้านก็ทำครีมทำเครื่องสำอางเดี๋ยวหมดเครื่องสำอางทำอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะ
นี่แสดงมีคุยกันไหมว่าเธอเธอพอก่อนไหมแต่งงานก่อนอะไร
ก็มีก็มีเบรกบ้าง แต่ก็ไม่ฟังไงก็ทำไปเลย
แสดงว่า
จะทำจะทำเนี่ย
ตอนนี้มี plan จะทำอย่างอื่นก่อน
ไม่ค่ะน่าจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ร้านอาหารกับกับเครื่องสำอางที่ทำอยู่นั่นแหละค่ะร้านอาหารก็จะขยายตามไปอยู่ห้างสรรพสินค้ามันก็เลยยุ่งนิดนึงแล้วพอว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ถ่ายละครเยอะคุณบอยก็จะยังไงเนี่ยตกลงจะอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างแบบไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำหลายอย่างทำหลายอย่าง
มีมีน้อยใจบ้างไหมคะพี่บอยแบบสักทีไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าเข้าใจมากกว่าว่าโอเค เขาก็ทำงานเพื่ออนาคตอะเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตให้กับงานแล้วก็สร้างอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องปกติก็เข้าใจได้ครับ
ค่ะ
ปีหน้าจะทันไหมคะพี่บอย
ทันไหมคะ
ปีหน้า
พูดถึงอะไรล่ะครับบ้านร้านคอนเสิร์ตเพลงหรือ
แต่งแต่งแต่ง
เอาบ้านดีกว่าเอาบ้านเสร็จจะได้แบบเลิกแต่ง
เออ
ทันไหมคะปีหน้าก็น่าน่าจะมีเฉียดเฉียดฉิวเนาะ
ก็ก็ก็น่าจะมีข่าวน่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ครับผมใช่เพราะตอนนี้ทำหลายอย่างเหลือเกินครับ
นี่เป็ดเสร็จไปมาเท่าไหร่แล้วคะบ้าน
เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยราคาค่ะ
โอ้อย่าให้พูดเลยครับเดี๋ยวผมจะโดนด่าว่าโง่เอาเปล่าๆเดี๋ยวจะโดนด่าเอาเปล่าๆอะไรเงี้ย
ประเมินไม่ได้
ก็เยอะอยู่
โอเคเชิญชวนคอนเสิร์ตนิดนึงช่วยกันขายบัตรก่อน
โอเค อ่า
อ่ะช่วยผมหน่อยได้ไหม ช่วยขายให้หน่อยได้ไหม
ก็ยังไงก็สิบหกกุมภานะคะตอนนี้ก็เริ่มขายบัตรแล้วใช่ไหมก็อยากให้มา
ใช่แล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับทุกสาขา
ใช่มาปาร์ตี้กันมาสนุกกันนะคะ
ใช่ครับบัตรราคา สองพัน บาทนะครับทุกที่นั่งเลยมาก่อนได้ก่อน
ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้ไปเจอกันไปสนุกกันเพราะว่าตัวผมเองก็ห่างหายจาก คอนเสิร์ตใหญ่ๆของตัวเองมาสองปีกว่าๆเกือบสามปีแล้วนะครับก็อยากจะให้วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ คนคุ้นเคยกันหรือคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยดูคอนเสิร์ตผมมาเจอกันมาถือว่ามางานปาร์ตี้งานหนึ่งแล้วกันแล้วก็มาสนุกด้วยกันครับผม
ประมาณกี่ชั่วโมงกี่เพลงคะพี่ประมาณตอนนี้ที่วางไว้
ก็เอาให้จุใจเลยครับเอาให้จุใจเต็มที่เลยรับรองได้ว่ามันแน่นอนครับผม
แกะเหรอ แล้วพี่แล้วพี่ไม่แกะแกะส่งพี่โอด้วย ใช่ค่ะ ก็เรื่องคอนเสิร์ตเรื่องแต่งงานด้วยนิดหน่อย วันนี้คืนนี้ขอด้วยทางนั้นได้
ก็ขอรับลองเสียแล้วแต่เสียงให้มันรู้ไปคงเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำรู้ถึงแต่เธอแต่เธอก็คงต้องลองดูสักที ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี ว่าฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรักคนที่รักนั้นเป็นแบบไหนคนอย่างฉันมันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้มีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นคืออยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที